สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ อัษฎางค์ยมนาคอ่านเกมอำนาจ รายการที่ไม่ได้แค่เล่าข่าว แต่ตีความของเกมอำนาจ วันนี้เราจะพูดถึงการเลื่องลือหนึ่งที่คนพูดกันว่า พิธาเป็นคนดี แต่มีประโยคหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงแก่นของศีลธรรมและการเมืองคือ คนที่โกหกไม่ทำชั่วเป็นไม่มี มีคนกล่าวถึงประโยคที่ว่า almost prime minister เป็นการสื่อให้เห็นถึงการถ่อมตัวของคนที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์และมีขบวนการและขั้นตอนที่ทำให้คนที่ดีที่สุดอย่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่สามารถได้เดินไปถึงจุดนั้น แต่ความจริง almost prime minister ของพิธาเป็นการสร้างภาพจำเป็นการสร้างฐานความชอบธรรมว่าตัวเองควรจะได้เป็น หรือเกือบจะได้เป็น ซึ่งเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่การถ่อมตัว และพิธาไม่ใช่คนดีที่ถูกสกัด ก่อนอื่นควรหาคำจำกัดความของคำว่าคนดีก่อน และหนึ่งในการกลั่นกรองว่าคนดีเป็นอย่างไรคือคำว่า คนที่โกหกไม่ทำชั่วเป็นไม่มี ก่อนจะเรียกใครว่าคนดีเราควรถามก่อนว่า แล้วใครคือคนดี หนึ่งในหลักเกณฑ์ในการพิจารณาที่ง่ายและดีที่สุดคือ หลักการที่ว่า คนที่โกหกไม่ทำชั่วเป็นไม่มี เพราะการโกหกคือจุดเริ่มต้นของความชั่วอื่น ๆ ถ้าใครสามารถโกหกได้ เขาก็พร้อมจะทำเรื่องเลวร้ายได้โดยไม่รู้สึกผิด คำพูดว่า คนที่โกหกไม่ทำชั่วเป็นไม่มี สะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และคุณธรรมในระดับรากฐานของศีลธรรมของมนุษย์ โดยมีสาระสำคัญดังนี้ การโกหกคือประตูบานแรกสู่ความชั่วอื่น ๆ คนที่โกหกได้หมายถึง เขาพร้อมจะบิดเบือนความจริงเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ไม่ว่าจะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ หลบเลี่ยงความผิด หรือเอาเปรียบผู้อื่น เมื่อข้ามเส้นนี้ไปได้ จริยธรรมเรื่องอื่นก็พร้อมจะถูกละเมิดตามมา ในพระพุทธศาสนา การพูดเท็จเป็นหนึ่งในศีลห้าที่ชัดเจน ผู้ที่พูดเท็จจนเคยชินจะมีแนวโน้มกล้าทำบาปอื่น ๆ ได้ง่าย โกหกเพียงเล็กน้อยแม้ไม่มีเจตนาร้าย ก็เป็นการฝึกตนให้เคยชินกับการละเมิดความจริง ความชั่วหลายอย่างต้องอาศัยการโกหกเป็นเครื่องมือ การโกหกคือเงื่อนไขขั้นต่ำของการกระทำชั่วอย่างมีระบบ ผู้ที่กล้าโกหกได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ย่อมไม่มีหลักประกันใดว่าเขาจะไม่ทำผิดที่ร้ายแรงกว่านี้ และเมื่อเรานำหลักนี้มาส่องดูอดีตของพิธา เราจะพบพฤติกรรมหลายครั้งที่ตั้งคำถามต่อความซื่อสัตย์ของเขา เรื่องถูกทหารคุมตัวและไม่ทันงานศพพ่อ พิธาเคยอ้างในรายการหนึ่งว่าถูกทหารคุมตัวที่กองทัพอากาศทำให้ไปงานศพพ่อไม่ทัน แต่ภายหลังพบว่าเรื่องราวที่เล่าในแต่ละครั้งไม่สอดคล้องกัน และมีการเปิดคลิปย้อนหลังซึ่งพิธาเคยให้สัมภาษณ์รายการอื่นว่าไปงานศพได้ โดยมีการแก้ตัวภายหลังว่าตนเองไปงานศพได้ครึ่งหนึ่ง ไม่ทันอีกครึ่งหนึ่ง เรื่องการอ้างถูกกักตัวโดยเจ้าหน้าที่ทหารที่กองทัพอากาศ หลังรัฐประหารมีการระบุว่าถูกกักตัวประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง หลังเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเพื่อมาร่วมงานศพพ่อทำให้เป็นงานศพพ่อไม่ทันในช่วงคืนแรกๆของงานศพ แต่มีหลักฐานชัดเจนว่าพิธาไปให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งให้รายละเอียดในแต่ละช่วงเวลาไม่ตรงกัน และมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งอยู่บนเครื่องบินลำเดียวกันให้ข้อมูลว่าหลังจากเครื่องบินลงจอดที่กองทัพอากาศมีทหารขึ้นมาตรวจสอบแต่ไม่ได้มีการคุมตัวหรืออายัดตัวผู้โดยสารทุกคนสามารถเดินทางกลับบ้านได้ตามปกติ เรื่องประวัติการศึกษาอ้างว่าไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี ต่อมาภายหลังเผลอเอารูปมาอวดว่าเคยขึ้นสแตนเชียร์แปรอักษรงานฟุตบอลจตุรมิตรสองครั้งซึ่งถ้าไปเรียนนิวซีแลนด์ตอนอายุ สิบเอ็ด ปีต้องไม่เคยขึ้นสแตนเชียร์แปรอักษรงานฟุตบอลจตุรมิตรสองครั้ง นอกจากนี้ยังอ้างว่าเรียนจบหลักสูตรปริญญาตรีควบสองใบจากธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยในอเมริกาทั้งที่ไม่มีหลักสูตรนี้ของธรรมศาสตร์ในเวลานั้น เรื่องการสนับสนุนความหลากหลายทางเพศ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะผู้นำพรรคก้าวไกลได้เข้าร่วมและสนับสนุนขบวน Thailand Pride รวมถึงประกาศจุดยืนสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศและผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างชัดเจน พิธายังกล่าวในที่สาธารณะว่าความหลากหลายทางเพศคือจุดแข็งของสังคมไทย ในขณะเดียวกันมีคลิปและรายการที่ต่ายชุติมาอดีตภรรยาของพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าพิธาเคยตั้งกฎห้ามเธอมีเพื่อนที่เป็นเกย์หรือทอม รวมถึงเหตุการณ์ที่เธอชมพระเอกฮอลลีวูดเช่นโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ก็ทำให้พิธาไม่พอใจถึงขั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงและต่ายต้องกราบขอโทษสามีในตอนนั้น นอกจากนี้ต่ายยังเล่าในรายการ Club Friday ถึงปัญหาในชีวิตคู่ที่เธอรู้สึกอึดอัด เช่นการถูกบังคับไม่ให้กลับบ้านเกิน สิบแปดนาฬิกาและข้อห้ามต่างๆระหว่างใช้ชีวิตคู่ สังคมจะไว้วางใจใครได้ถ้าเรายังยกย่องคนโกหก ถ้าเราจะวัดความดีของผู้นำเราต้องไม่ดูแค่คำพูดสวยงามบนเวที แต่เราต้องดูว่าเขาซื่อสัตย์กับความจริงหรือไม่ คนดีไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่คนดีไม่ควรโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่มีความละอายหรือรับผิด คำว่า almost prime minister อาจเป็นเพียงภาพที่ถูกสร้างขึ้นแต่ภาพลวงตาจะไม่ยั่งยืนถ้าความจริงปรากฏ อย่าลืมว่าคนที่โกหกไม่ทำชั่วเป็นไม่มี และสังคมที่ปล่อยให้คนโกหกกลายเป็นฮีโร่สุดท้ายแล้วอาจกลายเป็นเหยื่อของคำโกหกเหล่านั้นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนี่คือ Atsadang ยมนาคอ่านเกมอำนาจ อย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า